ท่าที่ 1 นะครับ Single Leg ให้ผู้ฝึกอยู่ในท่านอนหงายบนพื้นระนาบ ลำตัวเหยียดตรง กระดกปลายเท้าขึ้น พร้อมกับยกขาข้างหนึ่งขึ้นจากพื้น โดยให้เข่าเหยียดตรงครับ จากนั้นเกร็งกล้ามเนื้อและค้างไว้เป็นเวลา 5 วินาที แล้วจึงค่อยๆ ปล่อยลงอย่างช้าๆ ท่านี้ทำทีละข้างให้ครบ 3 เซต เซตละ 15 ครั้งครับ ท่าที่ 2 นะครับ Glute Bridge ท่านี้นอนหงายบนพื้นราบ งอเข่าทั้งสองข้างขึ้น ให้ฝ่าเท้าทั้งสองวางแนบบนพื้น จากนั้นเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวและสะโพก แล้วยกสะโพกขึ้นจากพื้น ลักษณะลำตัวเป็นเส้นตรงจากหัวไหล่ถึงเข่า ค้างไว้เป็นเวลา 5 วินาที แล้วจึงค่อยๆ ลดสะโพกลงอย่างช้าๆ นะครับ ท่านี้ควรทำ 3 เซต เซตละ 15 ครั้งครับ ท่าที่ 3 นะครับ Clamshell 90 ท่านี้ท่านอนตะแคงข้าง โดยให้ลำตัวเหยียดตรง งอสะโพกและเข่าทั้งสองข้างให้ตั้งฉากประมาณ 90 องศา โดยให้เข่าทั้งสองซ้อนทับกัน จากนั้นกางเข่าข้างบนขึ้น โดยให้ปลายเท้ายังคงชิดกันตลอดการเคลื่อนไหว ค้างไว้เป็นเวลา 5 วินาที และจึงค่อยๆ ลดเข่าลงอย่างช้าๆ ครับ ท่านี้ทำทีละข้างนะครับ 3 เซต เซตละ 15 ครั้ง ท่าที่ 4 นะครับ Clamshell 120 ท่านี้ให้อยู่ในท่านอนตะแคง โดยให้ลำตัวอยู่ในแนวตรง งอสะโพกและเข่าทั้งสองข้างเข้าหาลำตัวในมุมประมาณ 120 องศา โดยให้เข่าซ้อนทับกัน จากนั้นกางเข่าข้างบนออก โดยให้ปลายเท้ายังคงแนบชิดกันตลอดการเคลื่อนไหว ค้างไว้เป็นเวลา 5 วินาที แล้วจึงค่อยๆ หุบเข่าลงอย่างช้าๆ ครับ ท่านี้ทำทีละข้างนะครับ 3 เซต เซตละ 15 ครั้ง ท่าที่ 5 นะครับ Side lying abduction ท่านี้อยู่ในท่านอนตะแคงข้าง โดยให้ลำตัวเหยียดตรง ขาทั้งสองข้างเหยียดตรงซ้อนทับกัน จากนั้นยกขาด้านบนขึ้นในแนวตรงโดยไม่งอเข่า กางขาออกห่างจากขาด้านล่างในแนวดิ่ง ค้างไว้เป็นเวลา 5 วินาที แล้วจึงค่อยๆ ลดขาลงอย่างช้าๆ ท่านี้ทำทีละข้างนะครับ 3 เซต เซตละ 15 ครั้ง ท่าที่ 6 นะครับ Side lying extension ท่านี้ให้อยู่ในท่านอนหงายบนพื้นโดยเหยียดขาทั้งสองข้างตรง จากนั้นยกขาข้างที่ต้องการบริหารขึ้นจากพื้น โดยให้เข่าเหยียดตรงตลอดการเคลื่อนไหว และค้างไว้เป็นเวลา 5 วินาที แล้วค่อยๆ ลดขาลงอย่างช้าๆ ท่านี้ทำทีละข้างนะครับ 3 เซต เซตละ 15 ครั้ง